ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อ ผู้ใดได้หยังกินแหน่เนาะ ข้าวแลงจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวแลงนำกันว่ามีหยังแหน่จ้ะ อันนี้ส้มไข่ปลาจ้ะพี่น้อง เอามาแต่บ้าน ส้มไข่ปลา เป็นแจ่วเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผักพายลวกหรือว่าผักกันจองเนาะจ้ะ แต่ว่าแถวบ้านยายเขาเจ้าสิเอิ้นผักพาย ผักพายใหญ่จ้ะ ลวก มีหมากแข้งอยู่ในถุง ขี้คร้านเอาออกคักเนาะ อันใส่จานวะ
กินนี่แหละ
นี่ก็เมี่ยงคือเก่าจ้ะ ปลาส้มจ้ะพี่น้อง ปลาส้มหรือส้มปลาล่ะ ทอดแล้ว สุกแล้วจ้า นะ มาจ้ะพี่น้อง กินนำกัน มีผัก มีสะตอ โอ้ย พระเอก <laughs> นี่ล่ะจ้ะ แกงเห็ดระโงก แม่ โอ้ ผ่อนเสียงเนาะ แกงเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง เอามาแต่บ้าน ฮ้อนอยู่เลยนะ แกงฮ้อนใหม่ๆ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกันเด้อ ใส่ผักอีตู่หอมๆ นะคะเนาะ ใส่ผักอีตู่แหน่ ใส่ผักติ้ว นี่จ้ะ แซ่บๆ นำยายเด้อ มา มาจ้ะ มา ข้าวแลงนำกันมื้อนี้ กินข้าว นึ่งข้าวเต็มติ๊บใหญ่ๆ จ้า มา มาจ้า มา มา กินนำกันจ้า ลงมือเลย เอา คือบ่เอิ้นลูกมากินข้าวล่ะ ผู้ใดได้หยังกินแลงนะจ้า มา มา
คำใหญ่ๆ ก่อนนะ
<laughs> อันนี้ก็ลูกสาว นั่งกินแบบบ้านๆ นี่แหละจ้ะ นั่งกินเทิงโต๊ะมันบ่แซ่บตั๊ว ต้องตั้งวง เบิ่งโทรทัศน์ไปนำจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ ใผได้หยังกินแหน่ เอามากินนำกันเด้อจ้า มา อืม ส้มไข่ปลากับส้มอ้อยๆ จ้ะ แซ่บๆ นำกัน ได้กลับบ้านทีหนึ่งก็จั่งได้กินเทื่อหนึ่งล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ กินข้าวแลงก็สินั่งตั้งวงกันจั่งซี้ล่ะ ทุกมื้อ นะ คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนจ้า พบพ้อ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ